สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะเอ่อใครที่ได้ติดตามตั้งแต่คลิปก่อนนะคะ ก็เอ่อขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ยังติดตามมาจนถึงคลิปที่สองนี้นะคะ <laughs> คลิปนี้นะคะเราก็จะเอ่อมาพูดถึงการผสมคำนะคะของภาษาไอซ์แลนด์ก็คือพยัญชนะผสมสระแล้วมันจะอ่านออกเสียงเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ โอเค ไม่เป็นอันเสียเวลานะคะ มีโพยเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ก็อ่าโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค ตัวแรกเนาะ มีใครจำได้ไหมคะว่าตัวแรก โอเค จริงๆ เราไม่ต้องไปจำก็ได้เนาะว่าตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สามนะคะ มันคือตัวอะไร แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้คือมันออกเสียงยังไงนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ ว่าเวลามันเป็นคำแล้วนะคะ มันจะเป็นยังไง โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ เราเริ่มที่ตัวตัวแรกเลยแล้วกัน ก็คือตัว R นะคะ ตัว R นี่เป็นสระนะคะ เป็นสระ R เหมือนบ้านเราเลยค่ะ ภาษาไทยอะตัว R สระ R นะคะ โอเค เราเเอาคำว่า api มาให้ตัว R นะคะ api เนาะ api โอเค เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าตัว R มันอยู่ด้านหน้า แล้วก็อ่านเป็น R ไปเลย แล้วก็มันจะมีตัวด้านหลังสองตัวเป็นตัว P กับ E ก็เลยเป็น R P เนาะ กลายเป็นลิงนั่นเอง <laughs> แปลว่าลิงนะคะ R P โอเคคำที่สองนะคะอ่ามาจากตัวเอานะคะ ตัวเอานะคะ เอาก็เป็นสระเหมือนกันนะคะ โอเค เรายกตัวอย่างตัวเอานะคะ เป็นเอาเอาเป็นเอ่อมีรอเรือนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัว R จำได้ไหมเอ่ย คลิปก่อนก็ได้สอนไปแล้วนะคะว่าตัว R ตัว R นะคะ มันจะเป็นตัวที่เราจะต้องพันลิ้นนะคะ โอเค พอมาผสมกับสระเอานะคะ ก็เลยกลายเป็นเอาเอาโอเค แปลว่าปีนั่นเองนะคะ ปี ปีพศ ปีคศนั่นนะคะ ปีนะคะ โอเคอ่าตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวปือปือเปียนะคะ เปีย มันจะเป็นเหมือนปอปลาเลยนะคะ เปีย โอเค คำนี้เราขอยกให้ brauð brauð นะคะ สังเกตเห็นไหมว่าจะกัดลิ้นท้ายคำนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีตัว S นั่นเองนะคะ คลิปก่อนก็ได้บอกไปอยู่นะคะว่าตัว S เวลาที่มันไปอยู่ในคำไหนสักคำ มันจะต้องกัดลิ้นนั่นเองค่ะ โอเค คำนี้นะคะ อ่านยากนิดนึงนะคะสำหรับ beginner นะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งตัว r เข้ามาเนาะ ปรือ ตัวเปียกับตัว R อยู่ด้วยกันนะคะ เราต้องควบสองตัวนี้เข้าด้วยกัน แล้วก็บางคนอาจจะยังถ้าจำยังไม่ได้นะคะ ว่าทำไมมันถึงเป็นเปรยนะคะ เป็นสระเอ้ยนะคะทำไมมันไม่เป็นปลาอืสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนถ้าจำได้นะคะ ตัว R กับ U เวลาที่มันอยู่ด้วยกันนะคะ เขียนติดกัน มันจะกลายเป็นสระเอ้ยนะคะ เป็นสระเอ้ย โอเค เพราะฉะนั้นคำนี้เลยอ่านว่า เปรย นะคะ โอเค ไปดูคำต่อไปเลยค่ะ คำตัวเตียนะคะ เตีย เราขอยกตัวเตียนะคะ ให้กับคำว่า Daniel Daniel โอเค คำนี้มันเอ่อเป็นชื่อคนนะคะ โอเค เป็นชื่อคนเนาะที่ในภาษาอังกฤษเขาจะเรียก ชื่อนี้ว่า Daniel นั่นเองนะคะ Daniel แต่ว่า เป็นภาษาไอซ์แลนด์นะคะ เราเราอ่านเป็นภาษาไอซ์แลนด์กลายเป็น Daniel นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเตียนะคะ มันจะออกเสียงเหมือนต่อเต่านะคะ มันเลยเป็น Daniel เนาะ โอเค ชื่อพ่อเอง <laughs> คิด คิดคำไม่ออกเห็นพ่ออยู่ก็เลยโอเค เอาคำว่า Daniel ให้ตัวเตี้ยแล้วกัน โอเค โอเค คลิปนี้เราเอาถึงแค่ตัวเตี้ยก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อมาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย Bless.